สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอ้ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ เริ่มมาก็กระปรี้กระเปร่าสดชื่นกันเลย่นะแฟนๆเรา
อามันต้องเขาเรียก เขาเรียกว่าต้องมีไฟต้องมีความคึกคัก
อืม ใช่ใช่
เพราะว่ากรรณิกาเซ
เสน่ห์ก็ต้อง
มาทอล์ก
ค่ะ
เพราะเรามีเรื่องเซเรามีเรื่องทอล์กกันตลอด
ให้เอ่อมีเพื่อนร่วมคิด
อ่า
มีเพื่อนที่รู้ใจ
อ่า
ในรายการอย่างเงี้ย เพราะว่าคนวัยนี้ก็ก็หาหาดูรายการอย่างนี้ยากแล้ว
เออท่าน
แล้วขณะเดียวกันก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆ ชอบใจเรื่องศิลปะการพูดในช่วงของทีวีวาที
อ่า
อ่าไม่มันสนุกกันครบรูปเลย
ไอ้ตรงไอ้ไอ้ตรง ไอ้ตรงจุดนี้ล่ะเป็นจุดที่มันเป็นเขาเรียกว่าเราต้องเอาย้อนกลับเข้ามาถูกไหมฮะ
ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยเราก็จะโหยหาอดีต
ว่าสมัยก่อนนะมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออใช่ไหมฮะ
ก็ผ่านรายการเก่าๆที่เอามาดูกันว่าเขาพูดถึงอะไรกันนี่แหละ
ต้องโชคดีที่พี่แอร์เนี่ยเก็บเทปเก่าของทีวีวาทีไว้ถูกไหม
เออแล้วมันยังอยู่ในสภาพใช้ได้
เออหลายเทปนี่เราก็สามารถเอามารีรันเอามาดูกันแล้วก็มาพูดกัน
ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่ามันเกือบสามสิบปีอะ
เออ แล้วที่สำคัญที่สุดคือนักพูดวิทยากรในรายการเนี่ยมันไม่อยู่ตั้งหลายคนแล้วถูกไหม
ไปแล้ว
เออไปแล้วไปรับด้วยสิ
เตรียมไปฟิต
เออ
<laughs> รอเวที
เบอร์
รอผู้ดำเนินรายการและผู้ร่วมรายการ
ก็ไม่รู้รอใครแหละแต่ว่าปัญหาคือมันผ่านไปแล้วถูกไหมฮะแต่ยังโชคดีคือเรายังมีเทปไอ้เก่าเราแล้วนั้นกลับเข้ามา
มันผ่านไปจนเขาไม่ได้อยู่กับเรา ใช่ มันทำให้เกิดประวัติศาสตร์นะคะ
นี่ไง
มันทำให้เกิดประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งรายการทอล์กโชว์ในเมืองไทย
เออ
มีรายการอย่างนี้
ใช่
ที่พูดอะไรก็ได้
เออ
เรื่องที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเออไม่ค่อยได้สื่อสารหรือรู้กันในวงกว้าง
อ่า เออ
แต่นักพูดหรือวิทยากรของเรา
เราก็เอามาพูดกัน
ก็ไปหยิบไปค้นไปคว้ามาจนเจอแล้วก็มาพูดกัน
แล้วเราก็เอามาต่อยอดกันวันนี้ใช่ไหมนี่ไงเพราะเรามาพูดภาคปัจจุบันแล้วสืบสานไปถึงอนาคตด้วยถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
นี่ไง
เพื่อให้รู้ว่าในอดีตนั้นมันยังเป็นปัจจุบันได้เชียวหรือ
เออ
แล้วมันจะ ยื้อต่อไปเป็นอนาคตอีกไหม
อ่า
โดยเฉพาะไอ้เรื่องที่หมักหมักไว้ใต้พรมทั้งหลายเนี่ยนะเออโอ้โหใครตามรายการเราแล้วจะรู้ว่ารสชาติของทีวีวทีนะมัน
อืม
ดุเด็ดเผ็ดมัน
เราเริ่มจากไวรัลคลิปก่อน
อาจารย์ไปหาอะไรมาอีกแล้วล่ะ
ทีนี้คราวนี้ได้มาจากปากีสถาน
เหรอ
เออปากีสถานนี่มันมีผู้พิการ เป็นผู้พิการที่เป็นนักสนุกเกอร์
อ๋อ เอาเล่นได้ด้วย
เรา เราดูความมหัศจรรย์เขาเป็นผู้พิการแบบประเภทไม่มีแขนทั้งสองข้างเลยแต่เล่นสนุกเกอร์ได้ครับลองมาดูคลิปนี้กันครับ
อ้าวเราเล่นได้ไง
สุดยอดไหมครับนี่ครับ
โอ้ โห
ปรากฏว่าเป็นผู้พิการที่ไม่มีแขน นะเล่นกับ
ไม่มีทั้งสองแขนเลยด้วย
คนอื่นดูไหมฮะดูนะวิธีการตีเขาเนี่ยครับใช้
นี่เขาใช้คาง
ใช้คาง
สะบัดกับลูกเนี่ยนะโอ้ยลูกแข็งนะ
โอ้โหสุดยอด นะลูกแข็งอ่าลูกแข็ง
ลูกมันแข็งนะ
แล้วไม่ใช่ง่ายนะครับดูเนี่ยฮะไม่ใช่ง่ายนะถูกไหมฮะ
ให้ลูกนั้นไปชิ่งลูกนี้
แน่นอนเพราะสนุกเกอร์เนี่ยมันจะต้องมีการหักมุมหักเหลี่ยมนะอ่า
โอ้ยจ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้โหแม่นด้วย
แม่นด้วย แม่นด้วย
ใช่ไหมอ่า คือเขาบอกว่า
แรงบันดาลใจอะไรของเขา
ตั้งแต่วัยทีนของเขาแล้วนะฮะในช่วงวัยรุ่นเขาเนี่ยนะเขาได้หัดอันนี้มาคือคือเขาไม่ยอมแพ้ต่อต่อโลกนะฮะ
ค่ะ ก็ต่อความพิการต่อความไม่ครบของเขา
อ่า ไม่มีแขนมีอวัยวะอะไรที่อยากจะเล่นได้อีกไหมล่ะ
เออ
ถูกไหมฮะ
จริง
เพราะธรรมดานี่พอบอกสนุกนี่เรานึกถึงว่าต้องวางเนี่ยให้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออต้องมีไม้มีอุปกรณ์ต้องมีการเล็ง
ต้องมีไม้ต้องมีมือและต้องมีสองข้างด้วยถูกไหมครับ
ต้องมีการเล็งใช่
อ่าถูกไหมฮะเออแต่ปรากฏนี่มือสองข้างไม่มีแต่ไม่ยอม่แพ้ดูสิ
นี
ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕ ਜਾਣ ਦਾ,
เออ
ਸਨੋਕਰ ਖੇਲਣ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਂਕ।
เขาเป็นชาวปากีสถาน
เป็นชาวปากีสถานนะ
อีครัม
ਹਕੂਮਤ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਹਕੂਮਤ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰੇ
อีครัมเหรอ
ਤੇ ਮੈਂ
อืม
คุณอีครัม
ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਪਲੇਅਰ ਨਾਲ ਖੇਡ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ,
อ้าวยังไงยังมีตามีปากพูดได้มี
ਉਹ ਨਾਲ ਸਨੋਕਰ ਖੇਡਦਾ।
ตามองเห็นมีปากพูดได้อีครัมเออฮะ โอ้โหเขาคงต้องมีแรงบันดาลใจจากอะไรนะ
แน่นอน คือ คนเราเนี่ยไหมบางคนนี่พิการแต่สามารถขับรถได้ถูกไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเขาหยิบเขาดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้เท้าขึ้นมาใช้มือแทน
อ่าขยับขึ้นมาที่ตรงมือ
เมืองไทยมีหลายคันละแล้วเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนพิการไทยด้วยทำได้
อ่า เออ คือพิการมันแปลว่าอะไรพี่แอเพราะว่าพี่แอทำงานกับคุณพิการมาเยอะพิการแปลว่าอะไร
เออพี่ช่วยเขาพิการจริงๆพิการไม่มีนะคนพิการไม่มีมีแต่สิ่งแวดล้อมพิการ
หืม โอ้
จริงค่ะ
นั่นเป็นการเออ
จริงเพราะว่าถึงแม้เขาจะขาดอวัยวะบางส่วนไปแต่เขามีศักยภาพที่จะทำอะไรได้
อ่า อืม ถูกต้อง
ไม่เรียกว่าคนพิการ
ใช่
เออไม่เรียกว่าคนขาด
เออ
แล้วคนที่ครบทุกอย่างแต่ไม่ทำอะไรเลยที่มันเกิดคุณค่า
อืม เออ
อันนั้นพิการไหมล่ะ
ใช่พิการดิ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมที่ไปไป
เออ
กากบาทเขาเองว่าพิการ
เออ
เช่นฟุตปาทไม่มีให้สมบูรณ์เขาออกจากบ้านไม่ได้
คือ อ่าใช่แต่พิการเนี่ยภาษาอังกฤษบางทีก็ใช้คำอยู่สองคำใช่ไหมที่เขาใช้
คือ
คือคำว่า disable
เออใช่
able แปลว่าสามารถ
ถูก
disable คือบางอย่างไม่สามารถจะทำได้ตัวอย่างเช่นพิการทางสายตาก็ไม่สามารถจะเห็นได้
ไม่สามารถ เออ ไม่สามารถมองเห็นเออ
เพราะนั้นก็เป็นลักษณะของ disable ทางสายตา
disable เท่านั้นทางตาเออเออ
ใช่ไหมทางตาแต่จริงๆสมองความอะไรนะคำพูดคำจายังทำได้อยู่
ยัง ใช้ได้ทำอื่นๆได้อีกเยอะแยะ
อ่านะพิการทางสายตาพิการทางการได้ยินหู
หูหนวกเออไปเรียกเขาใบ้ซึ่งคนละประเภทกันนะ
หนวกแล้วก็ เพราะเขาไม่ได้เออไม่ได้ยินก็เลยพูดไม่เป็นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ยคือมัน disable อีกคำหนึ่งที่ภาษาอังกฤษใช้คือ
disable
handicap
handicap
แปลว่าต้องมีแต้มต่อ
อืมต้องต่อให้เขา
อ่าเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าอย่างเงี้ย คือที่จอดรถ ใช่ไหมเราต้องมีแฮนดิแคปให้เขาคือต้องต้องให้เขาได้ที่จอดในสิทธิพิเศษถูกไหม
อืม ถูกค่ะ
ต้องมีแต้มต่อมากกว่าคนอื่น
เพราะว่าบางส่วนที่เขาขาดไปเขาไม่พร้อมที่จะทำได้
ต้องได้รับการชดเชยเข้าไป
ต้องทางสังคมต้อง
ชดเชยให้กับเขา
พื้นที่สาธารณะต้องให้เขา
เออใช่ไหมฮะ
ก็จะได้ไม่พิการก็จะได้สมบูรณ์ด้วยกัน
ถูกไหมฮะ มันจะได้เติมกันได้ถูกไหมฮะมันจะได้เป็น
ถูกค่ะ
นี่คือลักษณะของเขาว่าพิการเพราะฉะนั้นอย่างกรณีเนี่ย
คุณอีคริมเอออีครัมเนี่ยเอออีครัม
คนที่เป็นผู้พิการเออ อีคริมอีคริมหรืออีแคมเนี่ยนะฮะเออเป็นเป็นคนปากีสถานเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ อือฮึ
พอเขาไม่มีแขนแต่เขาหาอวัยวะอะไรที่สามารถมาใช้ได้ถูกไหม
ชอบเล่นสนุกสิ
ปรากฏ เออปรากฏว่าชอบเล่นสนุกก็เลยใช้คาง
คาง แข็งนะแข็งพอ
ทีนี้บางคนบอกเออถ้าใช้หัวได้ได้ไหม
อุ้ย
มันอาจจะไม่ได้นะ
ขวิดเหรอ
เออมันอาจจะไม่ได้สุดท้ายก็พบว่านี้แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆสมมติเนี่ยผมว่าใช้เท้าก็อาจจะเผลอๆก็จะได้เลยนะ
ขวิดลูกเหรอ น่าเกลียดไหม
เออ
เออยกเท้าขึ้นมา
อ่าแต่กติกาของการเล่นสนุกเขาอาจบอกห้ามใช้มือเมื่อไม่มีมือก็เลยใช้อย่างอื่นแทนได้ถูกใช่ไหมฮะ
ถูก
อ้าวอย่างนี้เป็นต้นนึกก็ก็มีโอกาสแต่ขณะเดียวกันอาวุธอะคนที่โทษทีนะขาขาดขับรถได้ไหมพี่แอ
ถูก คนขาขาดขับรถได้
อ่าเพราะมันมีอุปกรณ์ช่วย
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยยิ่งไม่จำเป็นต้องใช้เลย
อ่า นี่คือแฮนดิแคปแท้จริงต้องมีแต้มต่อต้องมีอุปกรณ์ให้กับเขาถูกไหมฮะ
แต้มต่อให้เขาอืมถูก
เอามีอุปกรณ์ให้ถูกไหมฮะแต่คนตาบอดขับรถได้ไหมพี่แอ
อือฮึอือฮึ คนตาบอดไม่น่าจะขับได้
ก็ไม่ควรอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกตรงๆว่าคนพิการก็บางอย่างก็ไม่ควรทำถูกไหมครับ
ไม่น่าจะขับได้ ค่ะ
อ่าใช่ไหมฮะมันดึง
ถึงจะมีแต้มต่ออะไรให้ก็ไม่ได้อีกอะเพื่อความปลอดภัยของทุกทุกฝ่ายทุกคนทั้งมวลคนทั้งมวล
ก็ไม่ควรไปทำ อ่าถูกไหมฮะ เออใช่ไหมฮะ
ที่ตอนนี้คุณกฤษณะละไลเข็นวีลแชร์ออกมารณรงค์ให้สังคมได้รับรู้
เออ เออ
สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายต้องเพื่อคนทั้งมวลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เออ ใช่ใช่ใช่
คนแก่คนผ่าเข่าคน ลากรถกระเป๋าเดินทางคนเข็นลูกเบบี้ออกมาเดินเล่นนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ต้องมีพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับอุปกรณ์เหล่านั้นของเขา
ทีนี้ มันมีจุดร่วมอะไรบางอย่างพี่แอนเราสังเกตดูไหมคนพิการจะเมื่อพิการทางสายตาพิการทางหูการได้ยิน
ค่ะ
การพูดขาแข้งอะไรต่างเนี้ย
ค่ะ
คนสูงอายุคนแก่วันหนึ่งแบบก็เข้าไปสู่จุดนั้นเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ใครจะใครจะมีโอกาสบ้างกี่คนกันที่จะมีโอกาสไปถึงจุดนั้นของชีวิต
อ้าวถูกไหมฮะ อ่าสุดท้ายมันมาเจอถูกไหมฮะผู้สูงอายุมากๆวันหนึ่งหูก็ไม่ค่อยได้ยิน
ถูก
ตาก็มองไม่เห็น
ใช่
เดินก็เดินไม่ได้
ใช่
ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็มาเจอกันตรงจุดนั้นนะ
ณจุดหนึ่งซึ่งเราอาจจะต้องเจอกัน
ถูกไหมฮะ
และต้องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อ
ร่วมกันไง
เพื่อเพื่อเพื่อเป็นแฮนดิแคปให้เขาอ่ะ
อ่าถูกไหมฮะนี่คือสิ่งที่มันเป็นการบอกว่าเอ้ยเราทำไม่ใช่ทำคนกลุ่มหนึ่งแต่วันหนึ่งมันก็ไปเจอคนกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะถูกไหมครับ
เออ อีกหน่อยนะ
ถูกไหมฮะ
อีกหน่อยเราจะกลายเป็นคน
อันนี้เป็นสิ่งที่
ไม่ใช่ชนกลุ่มน้อยแล้วนะเออมันจะกลายเป็นชนกลุ่มให้ญ่เขาบอกว่าเออต่อไปจะพยายามพัฒนาพื้นที่หรือชุมชนหรือสังคมให้กลายเป็นสังคมที่ไม่ต้องใช้บันได
น่าสนใจ โอ อืม โอ้
ให้ใช้ทางลาด มีประโยชน์กว่าเยอะแยะ
เออ
ไม่ต้องทีละเงึกเงึกเงึกอย่างเงี้ยไม่ต้อง
เออ เออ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 
ลาดไปเลยค่อยๆลาดไปทางลาดนะไม่ใช่ทางชันนะ
ไม่ต้องมี step อ่าไม่ต้องมีก้าวเออ เออ
แม้บางทีบางที่หวังดีว่าเอาเอาเอามีทางกับเขาหน่อยปรากฏวีลแชร์เข็นขึ้นไม่ได้เพราะมันทางชันอะไรเงี้ย
อ่า อืม เอ๊ะแล้วพี่แอ้มีทิปทีวีวัทีอะไรที่มัน
ทีวีทีพี่มีพี่ไม่พลาดหรอกสมัยก่อนแม้จะยี่สิบกว่าปีก็แล้วแต่พี่ก็ไปคลุกคลีกับคนพิการมานานเนาะ
อืม
พี่ก็เลยเชิญคนตาบอดคนหูหนวก แล้วคนพิการแขนขาเอามาโต้วาทีกับคนปกติเนี่ย เพื่อจะจี้จุดให้สังคมเนี่ยเกิด
อืม
จุดประกายขึ้นมาสักทีว่าให้เหลียวแลคนพิการบ้าง
อืม
เหลียวแลและป้องกันการพิการไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัวบ้างในยติที่ว่า
หัวข้ออะไร
คนเป็นโรค
ไม่เป็นโรค
เออ
โชค
โชคดีกว่าพิการ